เอาอีกไหม
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าทอดเสร็จยังบอก10 นาที
แด่
มาดูกี่ไลฟ์ก็ดูแต่จมูกสวยอ่ะ เมื่อไหร่กบจะมีของตัวเองคะ
อันนี้ของเขา
ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่ค่ะ อุ้ยนึกภาพพี่บุ๋มเป็นแม่คนไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ต้องนึก อุ้ยพี่โก้ดูสิ
มันต้องวุ่นวายแน่เลยเนาะ ตื่นเต้นไหมจะเป็นแม่คนอ่ะ ตื่นเต้นไหม เป็นแม่แล้วเป็นไม่เราคือเปลี่ยนสถานะเวอร์เลยนะ อาชีพแม่เป็นแล้วออกไม่ได้นะตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวให้คนอื่นเป็นก่อน
ตื่นเต้นไหม
ไม่มีอ่ะไม่มา
ยังไม่มาหรอไส้กรอกแดงหมดอะทอดนานจัง โต๊ะเมื่อกี้ตักไปพูนเลยพอหนูไปถึงเหลือ4
เหรอ
ชิ้น
โต๊ะหายไป
ไม่รู้ เดินมาตัก2 คนคนละถ้วยพูนเลย
ไปขอแบ่งเขาไหมล่ะ
หน่อยจริงแล้วพอหนูเดินไปเหลือ4 ชิ้นหน่อยมาก ไม่แบ่งกันหรอก
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
ชวนชาวเน็ตแห่กันเป็นแม่ของลูกพี่บุ๋มอีกหน่อยเหรอปีมุก
คืออะไรนะ
ชาวเน็ตแห่กันเป็นแม่พี่บุ๋มอีก เดี๋ยวรับบทนางช่วยสอน
นอยอ่ะนอยอันนี้ล่ะ
นะ
ไม่กินเหรอ
ดราม่าต้องเข้ากี่รอบกว่าจะโต กูเป็นซึมเศร้านะคะบอกเลย
ฮัลโหลจ้า หา
หน่อยอ่ะ
ฮัลโหล
บอกได้แต่ถ้าดราม่านี่คือนอย
จริง
โอเค I with บุ๋ม
หนีไม่พ้นด้วย
และช่วงแรกห้ามไลฟ์สดนะ
Yeah, I back when you back
เพราะว่าจะเป็นเบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียก ว่าอะไรนะพี่บุ๋ม
Within around 1 hour, right?
เบบี้บูม เบบี้บู
baby blue baby blue ไม่มีที่คลีบลงหม้อเลยเหรอ
I drive mom car มา Okay. Yeah, I do.
หน่อยอ่ะอุ้ยปลาไอคิว
Yeah, you can call me. Let's say. Yeah, I'm with the kid. Yeah.
กำมาลาส่งรูปมาอวดบ้างยังเขาเพิ่งผ่านตม
ไอ้ใจมัมพามา
พื้นของเรามาอีกแล้วเหรอ
แอบฟังกันคุยกับแฟน
เองที่สั่งเขาเนี่ยข้าวโพดนี่ไม่ใช่ข้างล่างไม่ใช่ของเรา
อ้าวเขาไม่ใช่ของเราเหรอ
ดูนี่สินี่
เมื่อกี้เราต้องไปหยิบของโต๊ะอื่นมาแน่เลยรอบแรกอ่ะ
ก็เขาจอดให้เราอ่ะ
เราก็นึกว่าของเราหมด
ต้องดูป้ายข้างบน
จะบอกนะโต๊ะเก่งอ่ะ
เมื่อกี้ไปเอาของใครมาไม่รู้ทั้งโต๊ะเลยอ่ะ
เดือนหน้าไปเกาหลีแล้วอะทุกคน
เร็วเพนกลับไปรีบจอง
โอเคเดี๋ยวส่งตัวให้
บอกสามี
เลี้ยงลูกแล้วไลฟ์ไปด้วยจะเครียดมาก
ไม่แต่ก็เห็นดาราบางคนเขาก็ทำได้นะเขาก็ทำได้ดีอยู่
สาวพรอ่ะ เลี้ยงหลานมาตั้งกี่คนละ
จริง
มันอยู่ที่คนด้วยแต่ว่าแบบ
อะไรนะพี่ก็
เหมือนของพินอะคือพินช็อกมาก
อืม
เหมือนไม่คิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แบบ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะไรเงี้ย
ยังไงอ่ะ
ไม่เคยเลี้ยงเด็กเลยตั้งแต่เกิดมาอะไรเงี้ย
เอา
แล้วก็แบบพอเจอลูกก็คือ
อ๋อเพราะว่าไม่เคยเลี้ยงหลานไม่เคยเลี้ยงหลาน
ไม่เคยเลี้ยงหลานไม่เคยเลี้ยงอะไรเลย
แต่พี่บุ๋มเลี้ยงมาเยอะมากแล้วอ่ะ
ใช่
เลี้ยงหลานเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงนกก็ไม่รู้จะเลี้ยงไงแล้ว
มันก็เลยเหมือนมันตกใจมากอะแบบ เฮ้ยมันต้องนอนทุก3 ชั่วโมงตื่นให้นมเหรอวะอะไรเงี้ยแบบไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยคืองงมากอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าสถานการณ์ตอนแรกอยู่กับสามีสวีทมากใช่ไหม
อ่า
พอมีลูกก็คือมองหน้าเรายักหน้าให้กันแล้วก็หันหลังหลับเลย
ทางเวทจริง
คือเหนื่อยมาก
แปดโตแล้วโตใช่ไหม คุณกำมลาไปไหนกำมลาไปไต้หวันค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังยักหน้าให้กันอยู่นะ4 ขวบแล้วอะ คือแบบก็อยากไปยุกยุ่งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งด้วยแต่ว่าไม่มีอารมณ์หมดแรงแล้ววันเนี้ย
โดนดราม่าทุกคนเลยนะคะคนดังอะจริง
แต่ถ้าลูกคนเดียวอ่ะพินเห็นว่าเพื่อนหลายๆคนที่มีลูกคนเดียวอ่ะดูมีความสุขมากดูแบบ ดูเหมือนเขายังอยู่ในวังในความเป็นเจ้าหญิงยังอะไรเงี้ยแต่พอลูกสองคนก็คือสติหลุดหัวฟูเลยทันที
ไปกินของยายจุ๋มละ ถ้าอย่างพินเลี้ยงลูกนะ ถ้าสมมติว่าเป็นฉันเลี้ยงแบบสไตล์พินนะ น่าโดนดราม่าตั้งแต่เช้าจนเย็นยันค่ำยันโอ๊ย
มุกออกจากจมูก
ทำไมอะเขาทำอะไรอะ
X45
น่าจะโดนแน่ๆ
เอาฟิลเตอร์ออกดีกว่า
เพราะไอ้พินเขาเลี้ยงแบบฝรั่งอะ
เลี้ยงแบบฝรั่งเลี้ยงยังไงปล่อยให้เละเทะใช่ไหมแบบให้เล่นให้โตเองใช่ไหม
เลี้ยงแบบฝรั่งอะ
เลี้ยงแบบฝรั่งเลี้ยงไงอ่ะ
จะดีหรอ
เลี้ยงยังไงอ่ะ